นี่ค่ะ พัดหมักผงฟูไว้นะคะ จะนุ่มมากนะคะเนื้อติดมันทอดจ้า น้ำจิ้มแจ่วนะจ้า มาเบิ่งกันค่ะพี่ๆจ้า นี่ เนื้อนุ่มนะคะ เพราะว่าพัดหมักผงฟูไว้คืนหนึ่งเต็มๆเลยค่ะ นี่ค่ะ ติดมันด้วยนะจ๊ะ พร้อมน้ำจิ้มแจ่วจ้า นี่จ้า เป็นอันเสร็จเรียบร้อย เป็นไงคะ เนื้อติดมันทอดจ้า รับรองไม่เหนียวเพราะว่าพัดหมักผงฟูไว้นะคะ นี่ค่ะ มาค่ะ มาตักเสิร์ฟกัน มาค่ะ มาหั่นกันเลย นี่ เป็นตาแซ่บบ่คะ ซ่าๆกับกวนๆได้กินเนื้อ <laughs> โอ๊ย มาค่ะ มาลองหั่นเบิ่งนะคะ มาค่ะ มาหั่นดูกัน เห็นไหมคะ นุ่มนะคะ พี่ๆ จะบอกให้ อันนี้เขาเอิ้นว่าเนื้อบักพร้าวเนาะ บ้านภาษาบ้านอีสานบ้านเฮาเนาะ นี่ค่ะ อุ้ย อายห่วยๆ เดี๋ยวให้เบิ่ง นี่ค่ะ เป็นตาแซ่บบ่ สุกกำลังพอดีค่ะ อันนี้คือนุ่มอีหลีนะคะ เพราะว่าพัดหมักผงฟูไว้คืนหนึ่งเต็มๆนะคะ มันสิมีเอ็นมีหยังแหน่ เฮาก็หมักผงฟูไว้แล้ว มันจะบ่เหนียวค่ะ นี่ เป็นตาแซ่บบ่ มาค่ะ มาตักเสิร์ฟกันเลยบาดนี้ มาทำน้ำจิ้มแจ่วกันค่ะ ผงนัว พริกป่นนะคะ น้ำปลาค่ะ น้ำมะขามเปียกนะคะ ข้าวคั่วจ้า จากนั้นก็ตามด้วยหอมค่ะ ผักชีใบเลื่อย หอมแดง แล้วก็ต้นหอมผักชีค่ะ นี่คือน้ำจิ้มเด็ดของเรา มาค่ะพี่ๆ มาซิมกัน ตูดลงไป นี่ นี่นะคะ แซ่บ แซ่บอีหลีค่ะ แซ่บคักแซ่บแน่ เนื้อนุ่มมากค่ะ ขอบคุณพี่ๆ ที่รับชมนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ